ครับสวัสดีครับผม ขั้นตอนนี้สิมาปลูกทุเรียน แล้วก็มะเงาะ วิถีชาวบ้าน ของเฮาบ้านหนองกุงเฮา ก่อนอื่นผมก็ได้เทปุ๋ยลง คอกลงไปแต่ปุ๋ยหมัก สอบหนึ่งสอบที่สองกำลังสิเทลงครับผม ครับขั้นตอนต่อไปครับต้องโรยปูนขาว กัน เสื้อ ครับขั้นตอนไปโดยใส่แร่ฟอสเฟต ลงไปอีก ต้นละสองกิโลครับผม ครับขั้นตอนต่อไปคือคือรดน้ำด้วยไตรโคมาพอดอสามของพอดอ ให้เข้ากัน โอ้แถมมันสุ่ม ขั้นตอนสุดท้ายก็คือกบครับผม ความกว้างครับระยะของมันหกคูณหกสิบคูณหกสิบครับ แล้วความกว้างของ หลุม ตอนเฮาสิเอา วัดใจกลางเท่าใด ข้างละสามสิบหดเสียบไปก่อน เริ่มถมครับ ถมออกมาให้มันได้คางละเม็ดครับ ให้มันเป็นหลังเต่า ถ้าได้คันคันละเม็ดแล้ว เขาสิจับจุดกลาง เขาสิตอกหลัก ก็คือง่ายง่ายมากพี่ ตัวอย่าง คือข้างละเม็ดปัก หมดกลางเดียวเขาก็ ตอกหลัก เห็นแน่นนะถ้าว่อนเลยลมพัดบ่เห็นจริงเลย นี่ ตอนเท่ากับขุดคางคางกก กกตอกหมดครับผม ขึ้นมาเขาก็ขุด เดี๋ยวผมจะเอาต้นมาสาธิตเนาะ
อืม ปลูกตอนนี้
นี่ครับตัวอย่างหลุมเทียนแล้ว นี่คือเขามาเลยปลูก เดี๋ยวทายทานต้องสู้เดียว
กับตอนนี้ก็ตัวนี้ก็ลงหมกลำไยไปนะครับผมตัวนี้ ลำไยตัวนี้ก็เพิ่งลงไปเมื่อวานนี่ครับ หลุมนี่ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับหลุมนี่ ก็จะมีโรงม่วงไว้ด้วยครับ ม่วงพันธุ์ใหญ่เขียวเสวย ตัวนี้ก็ลงไปอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ นี่ใบติดโปดแต่งต้นจังไง
นี่คือหลุมที่ตีแล้วครับปักหมุดแล้วต้องเอาเสายาวๆต้องเอาปักหมุดวิธีตอก ต้องให้ตรงกลางเลยครับ นี่คือเป็นโครงการใช้น้ำน้อย ใช้น้ำน้อย ประมาณสี่ไร่ ตามโครงการของเกษตรจังหวัด ครับวิธีปลูกฉีกถุงออก สิเห็นพอดี เอาดินกบพอ มิดๆพอประมาณ เดี๋ยวผมจะเอาเชือกรัดอีกเทื่อนึง นี่คือเขาตั้งแล้วกบแล้วก็คือเขาเสือกรัดไปครับ ผูกให้แน่นเลยแน่น แน่นพอประมาณ ใส่สองอันรัดไว้บ่ให้ลมพัดบ่ให้ติง แต่สุดท้ายก็ต้องห่ม ห่มหลุมครับผม กบเงา นี่เป็นฟางใน ต้นในถั่วดินที่เป็นปุ๋ยหมักสัตว์ดีเลย เม็ดข้นเม็ด เราต้อง กบไว้ให้ความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ บ่ให้หญ้าเกิด กกถั่วนี่สองต้นมันก็ต้องมีประโยชน์มี ในขายต้นก็มาเฮ็ดปุ๋ย ห่มดิน ให้ต้นลำไยทุเรียน เงาะ ต้นมะม่วง นี่คือมิดคุณมีดก็เรียบร้อยแล้วครับต้นนี้
รดน้ำอยู่
เดี๋ยวก็ ขายเจ้าน้ำหด น้ำก็เป็นน้ำมันผสม พอดอสามพอดอ สองพอดอหนึ่ง การเชื้อราเป็นปุ๋ย เพื่อเฮาสิหด หนึ่งการเชื้อราสอง พอดอหนึ่งก็สิเฮ็ดเป็นปุ๋ย เพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีก เฮามีลายเฮาห่มลายครับผม ตอนนี้ก็คือ เสร็จอีกต้นหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปถ้าปลูกเสร็จ ก็สิต้องมีโครงการเดินแบบ ใส่หัว สปริงเกอร์ไมโคร ต้นละสองหัวครับ ขั้นตอนต่อไปปลูกเสร็จ ประมาณสี่ไร่ นี่ก็คือจบ พิธีปลูกใบนี้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับผม